สิ่งที่ทุกคนนั้นมีส่วนที่ได้รับผลกระทบจากการใช้ชีวิตจากนโยบายต่างๆนะครับที่ผ่านมาก็มีปัญหามากมาย จนถึงมีการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองเป็น ครั้งล่าสุดนี้ซึ่งก็มีนโยบายซึ่งทำให้หลายคนเนี่ยก็ชื่นชอบพอใจแต่หลายคนที่ได้รับผลกระทบก็รู้สึกว่ายังรู้สึกอึดอัดไม่พอใจก็ต้องมาพูดคุยกันนะครับซึ่งเดี๋ยวก่อนที่จะไปพูดคุยในเรื่องของนักเรียนตีกันหรือปัญหาของนักเรียนตีกันเนี่ย ก็จะ พูดคุยถึงเรื่อง เฟซบุ๊ก หลวงปู่ก่อนเมื่อกี้หลวงปู่ได้เกริ่นในกรณีเรื่องของภาษีที่ดินภาษีมรดกนะครับหลวงปู่ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ไปเมื่อวานนี้นะครับ
วันนี้เช้า
เอาวันนี้เมื่อเช้าเลยครับ
กลับจากบิณฑบาตเขียนซึ่งยังไม่ลงเลย
อ๋อนี่ยังไม่ได้ลงนี่รายการนี้ชิงเอาออกก่อนเลยนะฮะอ๋อขออนุญาตนะครับหลวงปู่ครับก็จะโพสต์หลังรายการนี้นะครับ
อ่านได้
ในหัวข้อว่าไม่น่าเชื่อว่าภาษีที่ดินและภาษีมรดกจะประกาศใช้ได้จริงหลวงปู่ตั้งคำถามได้น่าสนใจนะครับบอกว่าพอได้ยินข่าวกระทรวงการคลังชงเรื่องภาษีที่ดินและภาษีมรดกให้สนชพิจารณาประชาชนคนยากจนคนไร้ที่อยู่ต่างมีความสุขกันทั่วหน้า แต่วันนี้คุณสมหมายภาษีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังออกมาให้สัมภาษณ์ว่าจะต้องทบทวนการจัดการจัดเก็บภาษีมรดกที่สนชกำลังพิจารณาความสุขของคนส่วนใหญ่ของประเทศหดหายไปทันที หวังที่ที่ของรัฐที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ที่บรรดาเศรษฐีทั้งหลายถือครองเอาไว้รายหนึ่งเป็นร้อยเป็นพันไร่จะถูกเทขายโอนย้ายถ่ายเทออกมาธนาคารที่ดินที่มีอยู่ในกฎหมายภาษีที่ดินกฎหมายมรดกกำหนดขึ้นจะทำหน้าที่บริหารที่ดินเศรษฐีที่ถ่ายออกมาเฉลี่ยให้กับผู้ไร้ที่ดินทำกินที่อยู่อาศัยด้วยการซื้อผ่อนส่งแก่ธนาคารที่ดินที่กำเนิดจากกฎหมายมรดกกฎหมายที่ดินและด้วยกฎหมายทั้งสองฉบับนี้ทำให้บรรดาเศรษฐีน้อยเศรษฐีใหญ่ทั้งหลายพากัน ปริวิตกว่าจะทำให้พวกตนจนเล็กจนลงเล็กน้อยจึงพยายามทำทุกวิธีที่จะหยุดยั้งกฎหมายนี้ไม่ให้ประกาศใช้เพราะรัฐบาลที่ผ่านมาหลายสมัยพยายามที่จะทำคลอดกฎหมายทั้งสองฉบับแต่ก็โดนบรรดาเศรษฐีและนักการเมืองที่ร่ำรวยพยายามขัดขวางมาอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งทุกพรรคล้วนแล้วแต่ได้รับการบริจาคจากพวกเศรษฐีพวกนี้เมื่อนายทุนของพรรคไม่ยินยอมให้ออกกฎหมายที่ดินกฎหมายมรดก มี หรือทาสผู้ซื่อสัตย์อย่างพรรคการเมืองจะกล้าทุบ หม้อข้าวตัวเองแม้มันจะไม่ส่งผลดีต่อประชาชนจำนวนมากก็ตามแต่เพื่อความอยู่รอดของพรรคกฎหมายภาษีที่ดิน ภาษีมรดกจึงไม่เคยได้คลอดออกมาเลยรัฐบาลชุดนี้ไม่ได้มาจากพรรคการเมืองไม่ได้มาจากการเลือกตั้งไม่มีนโยบายประชานิยมแต่มีนโยบายสร้างประโยชน์รักษาประโยชน์ชาติประชาชนทั้งประเทศให้ทั่วถึงเท่าเทียมพวกเราคนไทยทุกคนจึงมุ่งหวังว่ากฎหมายภาษีที่ดินภาษีมรดกจะมีโอกาสคลอดออกมาเพื่อประโยชน์สูงสุดของคนทั้งประเทศและเป็นการกระจายทรัพยากรของชาติให้ทั่วถึงแก่ทุกคนอย่างเท่าเทียมไม่กระจุกเฉพาะคนร่ำรวยไม่กี่กลุ่มหากรัฐบาลคุณประยุทธ์ทำได้จริงทำสำเร็จ ทำสำเร็จถือว่าเป็นการคืนความสุขให้แก่ประชาชนทั้งประเทศในอีกระดับหนึ่งพุทธอิสระ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ก็คือวันนี้ นี่หลวงปู่ตั้งคำถามแต่คือคาดหวังไว้อยากจะให้เกิดมาจริงๆ
เออ ที่จริงแล้ว มันมีแนวคิดจากกระทรวงการคลังมาแต่เก่าก่อนนะหลายสมัย แต่ว่า ที่ตอนหาเสียงนักการเมืองทั้งหลายก็พยายามใช้ประเด็นนี้เพื่อจะสร้าง แรงจูงใจให้คนมาลงคะแนนให้ตน ท่านจำได้ว่ามีอยู่ครั้งสองครั้งที่พรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
พยายามจะทำเรื่องนี้ให้เป็นรูปธรรมนะ แต่เหมือนกับหลอกไปวันๆน่ะ คือไม่พยายามทำ แล้วก็ไม่ทำจริงๆ
ครับ
จนสุดท้ายนี่กลายเป็นหมันไปตลอดเวลา
อืม
มันหลายสมัยมากนะเพราะฉะนั้นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยฉันไม่เชื่อหรอกว่าเขาสามารถทำได้เพราะรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็คือพรรคการเมืองที่ต้องได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากบรรดาผู้บริจาค และผู้บริจาคส่วนใหญ่รายใหญ่ๆหรือว่าหลายรายเนี่ยก็เป็นเจ้าของที่ดินแล้วก็มีทรัพย์มรดกมหาศาลไม่มีผู้บริจาคคนไหนที่อยากให้ ให้ออกกฎหมายเพื่อจะจัดการและกำจัดสิทธิ์ในทรัพย์สินของตน มันก็เป็นธรรมดาที่นักการเมืองต้องรับใช้รับใช้พรรครับใช้นายทุนรับใช้ผู้บริจาค ก็ก็ต้องดองมันไว้ดองมันไว้จำได้ว่าไอ้กฎหมายนี้เนี่ยมันมีอยู่ตั้งแต่ปีสองพัน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปดต่อเนี่ยนะ
ครับ
แต่มันก็โดนดองมาตลอดเวลาไม่มีใครสนใจ จนวันนี้เนี่ยคอสอชอเขาเข้ามาปกครองบ้านเมืองแล้วก็ เขาก็รื้อเอากฎหมายพวกนี้เข้ามา เพื่อจะให้มันได้ประโยชน์อย่างทั่วถึงเท่าเทียมเพราะว่าแผ่นดินนี้อย่างที่บอกเมื่อตอนต้นรายการว่า มันไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งมันควรจะต้องเป็นของคนทุกคนในแผ่นดินนี้แล้วก็กระจายไปให้ทั่วถึง นักคนรวยทั้งหลายเนี่ยมันควรจะต้องต้องอย่าเห็นแต่ประโยชน์ตนเป็นใหญ่
ครับ
แบ่งปันประโยชน์ตนให้กับคนอื่นๆบ้างหลายคนเนี่ยมีที่เป็นแสนไร่นะ หลายคนเนี่ยมีที่เป็นแสนไร่นักการเมืองนี่มีที่เป็นพันๆไร่หลายพันไร่นะบางคนเนี่ยนะ
ครับ
เอาไว้ทำไมปล่อยให้รกร้างว่างเปล่าเพราะงั้นก็เก็บภาษีทวีคูณไปเลย ใครที่ยึดครองที่ดินเอาไว้แล้วไม่ได้ใช้เนี่ยนะฉันเองฉันยังต้องกำลังจะทำโครงการอยู่ไม่ได้ไม่ได้ไปขนขวายหาเองนะแต่ชาวบ้านเขาบริจาคเนี่ยสุโขทัยก็มี
ครับ
พิจิตรก็มีลพบุรีก็มีสุพรรณบุรีก็มีเนี่ยนะเดี๋ยวต้องหาวิธีอาจจะเล่นเกมสักเกมทำเกมขึ้นมา คนดีมีที่ให้อะไรประมาณนี้ทำโครงการคนดีมีที่ให้
อืม
เอ่อแปลงหนึ่งก็ประมาณสองงานบ้างไร่หนึ่งบ้างสี่สิบไร่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเราก็มาตัดแบ่ง
ให้เป็นที่ทำกินที่อยู่อาศัย
ให้ฟรีเลยไม่ได้ไม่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 ได้เอาตังค์แต่ว่าต้องทำอะไรคือต้องสร้างเงื่อนไขเดี๋ยวต้องประชุมกัน
ต้องมีกฎกติกาขึ้นว่าอย่างน้อยต้องมี
เออทำดีมีที่ให้
อืม
แล้วแล้วก็ไม่ได้ที่อยู่ในป่าเขาลำเนาไพรเสือคาบเอาไปกินไม่ใช่นะหลายแปลงที่อยู่ใกล้ตัวเมือง อยู่ใกล้ตลาดก็อาจจะทำประโยชน์
อย่างน้อยก็ต้องมีพื้นฐานศีลห้าแล้วฮะ
ก็เดี๋ยวลองดูอีกทีต้องคิดกันอีกทีเพราะว่าไม่อยากไม่อยากให้ให้ที่เหล่านั้นมันรกร้างว่างเปล่าโดยไม่ใช่ประโยชน์ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้รกนะเพราะเราก็ไปปลูกป่าเอาไว้ทิ้งเอาไว้
ทำไม ครับต้องดูรายละเอียด ครับ อืม
ปลูกต้นไม้ทิ้งเอาไว้ เพื่อให้มันเป็นประโยชน์
ก็ จะได้ช่วยเหลือในผู้ที่ไม่มีที่อยู่ที่อาศัย
ใช่แต่กติกาหนึ่งก็คือต้องเป็นคนยากจนแล้วก็เป็นคนที่ทำดีพูดดีคิดดีในระดับที่เป็นที่ยอมรับได้
ครับ
แล้วก็มีเพื่อนบ้านเพื่อนฝูงหรือผู้คนใกล้ชิดได้ยืนยันความดีของตนสัมผัสได้ อันนั้นก็คงจะต้องมานั่งคุยนั่งพิจารณาในกติกาอีกรอบ
ครับก็เป็นโครงการที่น่าสนใจแล้วก็
แต่ฉันเห็นด้วยกับการที่จะพยายามผลักดันให้เกิดการออกภาษีมรดกภาษีที่ดินนะเพราะว่าในภาษีที่ดินเนี่ยมันจะมีอยู่ในนั้น ว่าต้องตั้งธนาคารที่ดิน
อืมที่หลวงปู่เขียนใน เฟซบุ๊ก ปู่คาดหวังว่าคือนายทุนที่มีที่ทั้งหลายเนี่ยจะได้ปล่อยโดยการขายออกมาถ้าไม่อยากจะถูกยึด
ใช่ ใช่แล้วทีนั้นในธนาคารที่ดินเนี่ยคือไม่ใช่อยากถูกยึดอย่างเดียวไม่ได้อยากที่จะเป็นภาระในการต้องจ่ายค่าภาษีที่ดินทวีคูณอยู่ตลอดทุกปี
ครับ ครับ
ดังนั้นธนาคารที่ดินก็จะทำหน้าที่ ช้อนเข้ามาบริหารก็คือเข้ามาซื้อที่ดินเหล่านี้แล้วก็มาบริหารเจียกจานแบ่งจ่ายให้กับคนยากคนจนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยไม่มีที่ทำกินโดยการผ่อนชำระ
อืม
ซึ่งมันก็จะกลายเป็นการกระบวนการปฏิรูปที่ดินแบบเบ็ดเสร็จ แล้วก็ใช้ได้ผลจริง
ครับ โอ้แต่พูดถึงกระบวนการจะแจกจ่ายที่ดินผมว่าเป็นสิ่งที่ยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าเหมือนถ้ามองเหมือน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 โครงการประชาธิปไตยรัฐบาลก่อนก็คือเป็นกองทุนหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องไปดูว่าการเข้าอยู่เนี่ยใช้ตามวัตถุประสงค์ในการขอจริงหรือเปล่าด้วย
มัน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 ไม่ได้หรอกถ้ากราบใดที่เรายังยังไม่ใช้อำนาจของการเก็บภาษีที่ดินระบบระดับเขาเรียกว่าก้าวหน้าอัตราก้าวหน้า
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวแจกจ่ายไปนายทุนก็จะมาช้อนซื้อเหมือนเดิม
อ่าใช่
แต่ถ้าเราประกาศกฎหมายเก็บภาษีที่ดินอัตราก้าวหน้า
ครับ
นายทุนที่ไหนจะกล้า
ไม่อยากไม่อยากสะสมแล้วเพราะยิ่งสะส่มยิ่งมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
ใช เออมันก็ต้องมาเสียที่ดินเพราะงั้นมันแก้ไม่ตรงเหตุเพราะงั้นภาษีที่ดินเนี่ยถูกต้องมันแล้วมันเป็นวิธีคิดหนึ่งในเวทีแจ้งวัฒนะด้วยนะ
ครับ
เพราะเราคุยกันในสภาชาวนาว่าเราจะตั้งธนาคารที่ดินนะ
ครับ
เราจะตั้งธนาคารที่ดินและธนาคารที่ดินจะทำหน้าที่ไปซื้อที่ดินแล้วก็ไปบริหารที่ดินที่ซื้อมาแบ่งสัดส่วนให้กับชาวไร่ชาวนาและเกษตรกรผู้ไม่มีที่อยู่ที่ทำกินโดยการผ่อนชำระด้วยเม็ดข้าวด้วยมันสำปะหลังด้วยข้าวโพดหรือด้วยผลผลิตของตนนะ
ครับ
แล้วก็ธนาคารก็จะเอาสิ่งเหล่านี้มาบริหาร
อืม ซึ่งก็เป็นแนวคิดที่จะกระจายพื้นที่แล้วก็ให้คนได้ใช้ประโยชน์จริงๆแล้ว
ก็ถ้ากลับใดที่กฎหมายนี้มันยังไม่ออกเนี่ยให้แบ่งที่ดินให้ตายสุดท้ายก็ตกมาอยู่ในมือของ นักลงทุนอยู่ดี
ลึกๆหลวงปู่หวังว่าจะออกมาสำเร็จไหมครับ
พยายามนะแต่ว่าพอได้ยินคุณสมหมายภาษีออกมาพูดอย่างนี้ฉันก็ใจแป้วอะ ใจแป้วแล้วถึงได้เขียนไว้ไงว่าเขียนหัวข้อว่าหรือว่ามันจะไม่สำเร็จจริง
แต่อย่างหลวงปู่ที่บอกว่าคือรัฐบาลชุดนี้ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ย
ก็ไม่น่าจะต้องไปวอรี่หรือว่าใส่ใจกับพวกนักนายทุนทั้งหลายนะยกเว้นว่านายทุนเหล่านี้เนี่ยเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าก็มีปฏิสัมพันธ์อันงดงามอย่างดีกับบรรดานายทหารขุนทหารแล้วก็คสช.เลยมีปฏิสัมพันธ์อันดีเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเป็นเพื่อนร่วมวปอเป็นอะไรต่ออะไรเนี่ยสารพัด
โอกาสนี้เป็นโอกาสที่เหมาะแล้ว ครับ
ถ้าเราเห็นแก่หน้าแล้วก็ไม่เห็นแก่ชาตินะบ้านเมืองก็จะล่มจมเหมือนเดิม
ครับต้องเอาชาติเป็นตัวตั้ง
เออถ้าเอาชาติเป็นตัวตั้งแล้วฉันเชื่อว่าคุณประยุทธ์เขาเอาชาติเป็นตัวตั้งเขาคงจะไม่ปล่อยให้เสียงจิ้งจกตุ๊กแกทำให้ประโยชน์ของชาติเสียหายหรอก
ครับ ครับ มาถึงอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ก็ต้องเขียนเตือนเอาไว้ว่า ความสุขของประเทศมันจะลดลงถ้าหากว่าคุณไม่ทำเรื่องนี้ให้มันจริงจังชัดเจน
ครับ ผมว่า จะเป็นปรากฏการณ์ที่